โดนโดนโดนไหมโดนไหม โดนไหม
สวัสดีพี่ๆนะนะผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับ และก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ขอให้พี่ๆนะๆทุกๆท่านนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยเงินทองไหลมาเทมาทุกๆท่านเลยนะครับ ทั้งที่เอ่ยถึงและไม่ได้เอ่ยถึงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับที่ ได้เข้ามากดไลค์เข้ามาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับหนุ่มม้งและครอบครัวนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ หลังจากที่ผมได้พักประมาณ สองสาม วันนะครับ ผมก็กลับมานะครับซึ่งในแม่น้ำแล้วครับพี่นะครับนี่นะฮะ ในแม่น้ำครับ น้ำมันใหญ่ครับผม น้ำแบบใหญ่เลยนะ ซึ่งถ้าน้ำมันกว้างแบบนี้นะครับปลามันจะไม่รวมกลุ่มครับพี่นะครับปลามันจะกระจายเลยฮะ จากภาพที่แต่ก่อนที่เราเห็นเยอะๆเนาะ ที่แบบสี่ห้าตัวสามสี่ตัวเจ็ดแปดตัวเนาะที่แบบลอยเยอะๆนะ อันนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงน้ำลงซึ่งปลาน่ะจะไม่มีที่หลบครับพี่ๆนะครับ แต่ในช่วงเวลานี้นะครับซึ่งทาง ชาวบ้านเขาเนาะเขาได้ทำนาเนาะทางแม่ไอ้ทางลำตะคองครับ เลยปล่อยน้ำลงมาครับซึ่งน้ำก็เลยเยอะมากครับพี่นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปดูนะครับจากการที่ผมสังเกตดูนะครับถ้าช่วงเวลาน้ำหลากเยอะๆอย่างนี้นะครับจะหาตัวยากมากครับพี่นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าเราจะเจอตัวไหมน้อยพี่นะเนาะ อันนี้ครับน้ำขึ้นสูงมากนะครับ ความใสของน้ำก็ถือว่าพอได้ครับพี่นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะพี่นะเนาะว่ามันสิหมานบ่เนาะพี่นะเนาะไปเดี๋ยวเราเจอกันที่หมายครับหมายอยู่ใกล้นี่เลยฮะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ที่หมายครับพี่นะครับไปไปกันเลยครับ
มีตัวหนึ่งนะใหญ่อยู่นะลองสัตว์ดูนะ โดนนะโดนโดนไหมโดนไหม โดนไหม โดนครับโดนโดนโอ้โดนโอ้ โห โอ้ใช้ได้อยู่ครับ โอ้ โอ้ มาโลกว่าครับ ช่วงนี้ตัวใหญ่ไม่มีแล้ว โอ้ อืม ยิงแนวราบครับพี่นะครับ โอ้ โลกว่า โอ้โหโดนกลางเป้าแล้ว ขอลากมาเลยครับ โลครึ่งได้สบายครับพี่นะครับ อืม อืม โดนกลางเป้าแล้ว อืม โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ นี่เลยโอ้ โอ้ โอ้คุ้มกับการรอครับพี่นะครับ โอ้ ดีแล้วโอ้โห มาอีกแล้วครับ ดีนะ โอ้ กับไซส์กิโลกว่าครับพี่นะครับ นี่ โอ้โห ในกอไผ่ครับ ช่วงนี้นะครับ น้ำมันขึ้นครับพี่ๆนะครับ เจอไซส์ประมาณโลกว่าผมก็ซัดเลยครับเพราะว่าปลากระจัดกระจายหมดครับพี่นะครับโอ้ถือว่าคุ้มเลยครับพี่นะครับผมก็รอได้สักพักนะครับมันก็จิบมาแบบนี้พี่นะลองสังเกตดูนะครับนี่ มัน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 โผล่มามันมันค่อยโผล่เนาะแล้วมันก็ค่อยๆทำแบบนี้ครับ แล้วทีนี้มันเห็นผมนะเหมือนมันมันจะค่อยๆลงเนาะค่อยลงเนาะผมก็เลยยิงเผื่อเลยครับพี่นะครับนี่ นี่โดนตรงนี้ครับทะลุหลังนะครับผมเผื่อแล้วครับเพราะว่าผมยิงแนวราบครับผมเผื่อใต้ท้องประมาณคืบนึงเลยครับขนาดเผื่อคืบนึงนะยังโดนนี่นะครับถ้าเล็งใต้ท้องเฉยๆนะครับผมบอกว่าไม่โดนแน่นอนครับ เราสังเกตนะครับผมแนะนำนะครับวิธีการยิงปลานะครับถ้าปลานะครับอยู่ห่างจากผิวน้ำคืบนึงนะครับ ถ้าเรายิงแนวราบนะครับ ให้เล็งเผื่อใต้ท้องอีกคืบนึงเลยครับพี่นะครับมันจะโดนตัวนะครับแต่ถ้าน้ายิงแนวราบนะครับ ถ้ามันโผล่คืบนึงครับเล็งใต้ท้องไม่โดนนะครับ ต้องเล็งต่ำกว่าใต้ท้องอีกนะครับตัวนี้ครับเป็นเทคนิคง่ายๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับซึ่งไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าการยิงปลานะครับเราควรจะเล็งแนวไหนเนาะพี่นะเนาะ โอ้ โหคุ้มมากเลยครับ เดี๋ยวผมขอแกะปลาก่อนนะฮะ โอ้ มีปลาไปให้ลูกเมียแหละครับ <laughs> ถือว่าหมานแล้วพี่นะเอ้ย ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับพี่นะครับเป็นตัวผู้เนาะสังเกตจากครีบมันครับ นี่เลยครับพี่นะครับนี่ สังเกตจากครีบครับครีบจากขาวๆครับพี่นะครับ ก็ถือว่าประมาณผมว่าน่าจะมันไม่ถึงโลครึ่งก็โลครึ่งได้ครับตัวนี้ครับประมาณสักโลสามได้ครับโลสามโลสี่หรือว่าโลครึ่งได้เลยครับตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ปลาเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งเฝ้าอีกหมายนึงเนาะว่ามันจะหมานไหมเนาะเผื่ออาจจะได้อีกแต้มเพิ่มนะพี่นะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์อุปกรณ์แล้วเราไปลุยกันเลยนะครับพี่นะครับ ครับผมพี่นะครับ นี่ก็เป็นหมายที่สองของผมแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดนะครับเป็นกอไผ่ไม้ล้ม มันต้องโผล่มาตรงนี้แน่นอนครับ มันต้องว่ายมาแนวนี้ครับแนวแนวนี้ เดี๋ยวเราลองนั่งดูนะครับ ครับผมพี่นะครับ หลังจากที่ผมรอได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือว่าสี่สิบนาทีนะครับ ไม่เห็นตัวแล้วพี่นะครับ ก็อยากจะได้แต้มเพิ่มนะครับแต่มันไม่ได้เนาะพี่นะเนาะ สำหรับหมายธรรมชาติก็แบบนี้แหละครับเราเองก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะเจอบ้างไม่เจอบ้างเนาะบางทีมาก็เจอหลายตัวนะครับบางทีมาก็ไม่เจอเนาะพี่นะเนาะโอเคนะครับอย่างน้อยผมก็ได้แต้มนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของผมกันเลยครับ ครับผมพี่นะครับนี่เลยครับผลงานของผมนะ <laughs> ตัวนี้เลยครับ ซึ่งยังไม่ตายนะครับปลาแรดเป็นปลาที่เอ่อ มีชีวิตอยู่บนบกนานครับพี่นะครับโอ้โห นี่ครับ โอ้ ประมาณโลครึ่งได้แน่นอนครับหรืออย่างน้อยก็ต้องโลสองโลสามมีแน่นอนครับ ก็ได้หนึ่งแต้มไปฝากคุณภรรยาแล้วครับพี่นะครับ อยากได้เพิ่มแต่ไม่ได้ครับ ก็แบบนี้แหละเนาะกับหมายธรรมชาติพี่นะครับ ยังไงก็บางทีผมก็อาจจะต้องเคลียร์อุปกรณ์นะครับ แล้วก็อาจอาจจะต้องกลับบ้านนะครับพี่นะครับ ก็ต้อง รอดูนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะมาทางไหนเนาะพี่นะเนาะ ตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับยังไงผมก็ ขอขอบคุณพี่ๆนาๆทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามากดไลค์เนาะเข้ามาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเสมอมานะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ผมและครอบครัวก็ดีใจอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับผมสำหรับ พี่ๆนาๆท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าดูแล้วนะครับ ถูกใจนะก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ หนุ่มม้งนะครับ เสิดหนุ่มชาวดอยนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเคลียร์อุปกรณ์แล้วเลยเนาะแล้วก็อาจจะต้องกลับบ้านนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายนี้ผมจะไม่ว่างครับ ต้องไปขายของตลาดเนาะพี่ๆนะเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์กลับบ้านเลยนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับพี่ๆนะนะครับ ถึงบ้านแล้ว โอ้คุณลูกดูการ์ตูนอยู่นะ โอ้นี่ครับอันนี้เลย โอ้ ไซโลครึ่งครับคุณภรรยา โอ้ ครับพี่นะครับผมก็มาถึงบ้านนะครับ ครับผมก็มาถึงบ้านนะครับก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่สายนะครับซึ่งผมไม่ได้มีเวลาทำกับข้าวนะครับก็ต้อง ไว้คราวหลังก่อนเนาะพี่นะเนาะอาจจะต้อง ผมว่าตรงนี้ผมก็อาจจะต้องทอดราดพริกกินนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาเนาะโอเคนะครับคลิปนี้ก็อาจจะต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปหน้าดูว่าผมจะไปทางไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเสิดหนุ่มชาวดอยนะครับสวัสดีครับ